เฮ้ย
เฮ้ย
จะดีนะ มาดีนะเออ
มีระวัง
เฮ้ยน้องมาใหม่นะ
มาน้องมา
อ๋อเอาเนี้ยแหละ
มาใหม่แต่ตัวดีนักแล ใส่เกงในปะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาเขาเพลงกูมันมากเพลงกูมันมากดูดูตาม
โอเค
ปั๊บ
เฮ้ย
สตรอเบอรี่โอเล่เม็ดใจ หอมชื่นใจอร่อยถึงใจจริงเชียววัดใจกันเลยมาแม่วัดใจกันเลยแม่ ไปทำ
มึง
ไปนี่ไปทำ
ให้ใครทำเนี่ย
มึงไงไพวัน
จะบ้าไงผมเป็นพระเอกให้ผมไปทำทุเรศผมไม่เอาแล้วน้องอ่ะเพิ่งมาครั้งแรกเดี๋ยวเขาก็ไม่กล้ามาอีก
ใครอยากเห็นนฤพลวัดใจตบมือหน่อยครับ อะไรนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
โอ้โหต้องทำจริงเหรอ
เอาทำสิ
จำไม่ได้อ่ะ
เอา
คอยเที่ยว
ไม่ต้องกลัวไม่ใกล้ไม่ใกล้
เข้าใกล้มากพี่
นี่มาคืนแรกเริ่มกลัวแล้วอ่ะ
แหมน้องนุ่งไอ้บอล
แล้วถ้าน้องไม่นุ่งล่ะ
กูก็ไม่นุ่งเฮ้ย น้องเดี๋ยวน้องเขาเหงา
เออ
สตรอเบอรี่โอเล่เม็ดใหญ่หอมชื่นใจอร่อยจริงใจจริงเชียววัดใจกันเลยมาแม่วัดใจกันเลยมาไปกูติดลมบนแล้วไปทำ
กูทำเหรอ
อันนี้เดียวนิดเดียว
ขออภัยนะครับแม่เอานิดเดียวเดี๋ยวแฟนคลับน้องเขาจะว่ากูทุเรศเลยกูไม่เคย
อ่ะ เอานิดเดียวพอ
จริงๆผมไม่เคยทำหน้าเกลียดอย่างนี้เลยนะครับผม ฮะเอาสักนิดเดียวนะฮะ
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่ต้องเยอะ
นุ่งกางเกงในมาหรือเปล่าครับ
เฮ้ยไม่ต้องถามกูถามแล้ว
เอาไว้ทำเอาเห็นมันถาม
ถามอะไรเนี่ย
สตอเบอรี่โอเล่เม็ดใหญ่
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แรงๆดิ มึงอะไรมึงอะไรอ่ะปักเลยนี่มาเลย จึง แรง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 
มึงเอา
แรง แรงแรง
แรงกว่านี้
สตอเบอรี่โอเล่เม็ดใหญ่หอมชื่นใจอร่อยใจจริงหัวใจกันเลยไหม
เอวแม่งดีกุย จัดการเลยจัดการเลย
อะไรเนี่ย
หายงอนยังล่ะหายงอนยัง
เจอท่าเมื่อกี้ไปหายเลย นี่
ยังไงอ่ะ
พี่ไพวันหมายความว่ายังไงอย่ามีคนอื่นนะรู้ไหม
อย่าไปเชื่อคนอื่น อย่าไปเชื่อคนอื่นเลย คนจนจน รักหมดใจจริง โธ่แม่ ยอดหญิง น้องอย่าหนี ดูได้ แม้ไม่มี อะไร ถ้ารักจริงจากใจ น้องจะได้รักไปครอง ทำอย่างไร พี่จะได้ พอพี่ไม่มีเพชรทอง จะให้น้องสมหน้า
แล้วสะสมเงินตรารอวันวิวาห์ชายชื่อ
มารักคนจนจน หลีกไม่พ้นคนนินทา
จะรักพาชีวาปรารถนา รักยั่งยืน
เจ้านอนห้องแอร์พี่นอนแค่ทั้งคืน
จะเป็นไร ไปถ้าใจเราคง
ถ้า รักแท้ไม่คืน น้องไม่เป็นอื่น หรอกนะ จะรักเธอคนเดียวไม่แลเลี้ยวยิ่งอื่นใด
ขอรักนานๆไปกลัวพี่ชายจะเบื่อรัก
อย่าหวั่นไปเลยตามเคย มองตา
อย่าทำเจ้าชู้ น้องรู้เจตนา
ขอจุมพิษสักครั้ง รอวันวิวาห์เธอเอ่ย
พี่ไพวัน
วันนี้
พี่ต้องสัญญานะว่าพี่เนี่ยต้องรักวันเพ็ญเพียงแค่คนเดียวห้ามมีคนอื่นนะรู้ไหม
พี่สัญญาถึงแม้ว่าพี่จะยังไงพี่ก็จะรักแต่วันเพ็ญเป็นคนเดียวแต่ก่อนอื่นเลยอะวันนี้พี่อยากจะคุยกับวันเพ็ญให้นานๆหน่อยได้ไหม
ได้สิจ๊ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปนั่งคุยข้างในก่อนดีกว่า
ได้จ้ะพี่
เดี๋ยวพี่บอกให้พวกนี้ก่อน
วันเพลงเข้าไปข้างในเลย
ฉันน่ะอยาก